สิบห้า มีนาคม เงินสดเข้าใครได้บ้าง ได้เท่าไหร่ ไปเช็คกันด่วนเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับ สำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ มารับชมรับฟังข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับ ล่าสุดนะครับวันนี้ สิบห้า มีนาคมนะครับ รีบเช็คด่วนเงินสดเข้านะครับ วันนี้จะมีสรุปมาให้ด้วยนะครับว่าใครที่ได้บ้างได้เท่าไรสูงสุดถึง หกร้อย บาท เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ บัตรคนจนเดือนมีนาคมนี้ยังมีเงินเข้าอยู่นะครับคนจนได้รับประโยชน์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะครับ สำหรับผู้มีรายได้น้อยนะครับ ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และได้รับบัตรคนจนมานานแล้วนะครับ หากต้องการทราบว่าในเดือนมีนาคมวันที่ สิบห้า มีนาคมจะยังได้รับเงินช่วยเหลือด้านใดบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันที่ สิบห้า มีนาคมมีเงินอะไรเข้าบ้างนะครับ ผมจะนำปฏิทินนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกดเงินสดอะไรได้ไม่ได้นะครับ วันที่ สิบห้า มีนาคม นี่ครับ ดังนี้นะครับ เงินแรกที่จะได้รับนะครับ ก็คือเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุนะครับ ได้รับ ห้าสิบ บาทสำหรับผู้ที่มีรายได้ ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับ อันนี้จะได้เฉพาะผู้ที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมเองนายเอกเองก็จะต้องไปกดให้กับคุณลุงนะครับ คุณลุงของผม จะได้รับ หนึ่งร้อย บาทนะครับ เพราะเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยกว่า สามหมื่น นะครับ ถ้าใครที่มีรายได้มากกว่า สามหมื่น ต่อปีนะครับ ก็จะได้รับ ห้าสิบ บาท ตรงเนี้ย เป็นเข้าปกติทุกปีอยู่แล้ว และมาตรการนี้นะครับ ก็ได้ต่อเนื่องนะครับ เดือนนี้ยังได้อยู่นะครับ ได้ต่อเนื่องไปยันถึงเดือนกันยายนกันเลยทีเดียวนะครับ อีกเงินหนึ่งนะครับ ไม่จำกัดเฉพาะผู้สูงอายุแล้วนะครับ ก็จะได้ทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ และก็สามารถเติมเงินเข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ด้วยนะครับ และมีการรูดซื้อสินค้าผ่านเครื่องรูดบัตรนะครับ อี ดี ซี นะครับ ที่มีการเชื่อมต่อ พี โอ เอส นะครับ ก็ถ้าในเดือนนี้นะครับ เดือนมีนาคมท่านเนี่ยไปใช้จ่ายในเดือนกุมภาพันธ์ ท่านจะได้รับคืนในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะครับ ก็เป็นเงินคืนค่า แวต นะครับ หรือเงินภาษีนั่นเองนะครับ คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ไม่เกิน ห้าร้อย บาท ก็คือจะได้รับสูงสุดเนี่ยนะครับ ห้าร้อย บาทนะครับ มาตรการนี้ก็ยังมีต่อให้ไปจนถึงเดือนกันยายน หกสิบสาม นะครับ เงินตรงนี้ก็จะ มากน้อยขึ้นอยู่กับจำนวนเงินที่ท่านใช้จ่ายไปในเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดี๋ยวผมมีสรุปไว้ให้นะครับว่าท่านเนี่ยจะได้รับกันกี่บาทครับพี่น้องครับ ส่วนใหญ่นะครับ พี่น้องเราเลยบัตรคนจนเลยนะครับ ก็จะได้รับ เงินเข้าบัตรเนี่ยหนึ่งร้อยหรือสองร้อยบาทนะครับ โดยทั่วไปตามปกตินะครับ ที่สามารถรูดซื้อสินค้าได้นะครับ ก็จะได้รับคืนเนี่ยนะครับ สำหรับผู้ที่ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท จะได้เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรในวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ย ห้า บาทนะครับ ถ้าท่านใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน สองร้อย บาท จะได้เงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจนเนี่ยในวันที่ สิบห้า มีนาคมเนี่ย สิบ บาทนะครับ แต่ถ้าท่าน เติมเข้าไปหลายท่าน คาดว่าถ้าอยากได้เงินคืนภาษีเนี่ยจะต้องเติมเงินเข้าไปเองให้ได้ ห้าร้อย บาท ถ้าท่านใช้ ห้าร้อย บาทเลย ท่านจะได้รับเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าในวันที่ สิบห้า มีนาคม ยี่สิบห้า บาทนะครับ ถ้าท่านใช้จ่ายโดยการเติมเข้าไป คาดว่าหลายคนคงไม่ได้เติมอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าท่านเติมเข้าไปอ่ะคาดว่านะครับ บางคนแล้วกันนะครับ เติมเข้าไป หนึ่งพัน บาท ท่านจะได้รับเงินคืนภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าในวันที่ สิบห้า เนี่ยนะครับ ห้าสิบ บาทนั่นเอง ทั้งนี้ยอดเงินคืนสูงสุดเนี่ยจะไม่เกิน ห้าร้อย บาท ถ้าท่านอยากได้เงินคืน ห้าร้อย บาท ท่านต้องเติมเงินเข้าไป เจ็ดพัน ถึง แปดพัน บาท จากที่ผมเคยได้ทำ คลิปเนี่ยเก่าๆนะครับ เดือนก่อนๆนะครับ ท่านสามารถไปย้อนดูได้นะครับ ใครที่อยากได้เงินคืน ห้าร้อย บาทนะครับ หรือสูงสุดไม่เกิน ห้าร้อย บาท ท่านจะต้องเติมเงินเข้าไปเอง โดยวิธีการเติมเงินเข้าบัตรคนจนดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับให้ท่านเนี่ยสอดบัตรนะครับเข้าไปที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะครับของกรุงไทยแล้วกดรหัสของบัตร ขั้นตอนที่สอง ให้ท่านเลือกโอนเงิน เข้าเป็นกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์นะครับขั้นตอนที่สามเลือกบัญชีออมทรัพย์นะครับขั้นตอนที่สี่เลือกบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์เติมเงินพร้อมเพย์ มาจนถึงขั้นตอนที่สี่แล้วนะครับหลายท่านก็บอกว่า ฉันไม่เติมหรอกได้เท่าไรฉันก็เอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าเงินจะกินจะใช้อย่างไม่มีเลยนะครับ ขั้นตอนถัดไปเป็นขั้นตอนที่ห้า เลือกบัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ ขั้นตอนที่หกให้ใส่หมายเลขบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยสิบหกหลักนะครับที่ต้องการเติมเงิน ขั้นตอนที่เจ็ดตรวจสอบหมายเลขบัตรแล้วกดปุ่มถูกต้อง ขั้นตอนที่แปดใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมเงินเข้าบัตรแล้วกดปุ่มถูกต้อง สามารถเติมเงินได้ครั้งละหนึ่งร้อยบาทไปจนถึง สามหมื่น บาทนะครับขั้นตอนสุดท้ายก็เป็นการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมดแล้วกดปุ่มถูกต้องเพื่อยืนยันการทำรายการนะครับถ้าใครนะครับอยากให้นายเอกเติมเข้าในบัตรของท่านนะครับก็ติดต่อมาหลังไมค์ได้นะครับหยอกหยอกล้อเล่นนะครับ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าวันที่สิบห้าเนี่ยนะครับท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะ ตรวจสอบนะครับ การเงินในการเข้าบัญชีต่างๆว่ามีกำหนดอย่างไรเนี่ยนะครับ จากเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ทางด้านล่างนี้นะครับ Gov Welfare นะครับสามารถตรวจสอบยอดเงินต่างๆหรือสวัสดิการต่างๆของบัตรของท่านเนี่ยนะครับผ่านทางเว็บไซต์ Gov Welfare นะครับโดยการกรอกเลข บัตรประจำตัวประชาชนเข้าไปแล้วกดปุ่มตรวจสอบนะครับก็จะมีข้อมูลสวัสดิการต่างๆของท่านเนี่ยขึ้นมานะครับสำหรับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนถ้าใครที่มีข้อสงสัยอยากจะสอบถามเพิ่มเติมให้โทรไปที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สี่ ห้า นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เลยนะครับถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมนะครับว่า ในเรื่องของการได้รับเงินสดเนี่ยเงินคืนเนี่ยนะครับตรงเนี้ยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนนะครับ ในวันที่ สิบห้า มีนาคมได้เงินคืนเกี่ยวกับเรื่องเงินคืนภาษีและสวัสดิการของผู้สูงอายุนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่าเงินสงเคราะห์ผู้สูงอายุและเงินคืนภาษีนะครับ วันที่ สิบห้า สรุปให้เลยนะครับ ได้รับคืน สอง รายการ ถ้าใครอยากได้สูงสุดถึง หกร้อย บาทเนี่ย จะต้องมีการเติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และนำเงินเนี่ยนำบัตรเนี่ยไปรูดซื้อสินค้านะครับ ท่านถึงจะได้รับเงินคืนตรงนี้ ส่วนใหญ่พ่อพี่แม่ป้าได้รับกันคนละ ห้า บาท สิบ บาท สิบห้า บาท อ่ะ สูงสุดเลยผมให้ สิบห้า บาท เพราะใครที่ได้รับเงินเข้าในวันที่หนึ่ง สามร้อยเนี่ย จะรูดซื้อสินค้าทั้งหมดเนี่ย อาจจะได้เงินคืนสูงสุดถึง สิบห้า บาทนั่นเองนะครับ แต่ถ้าใครอยากได้ ห้าร้อย ท่านต้องเติมเงินเข้าไปเอง ตรงนี้อยากให้หลายๆท่านทำความเข้าใจด้วยนะครับ เงินตรงนี้สามารถสะสมได้เป็นเงินสดที่อยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของท่านอยู่ในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ของท่านนะครับ ไม่จำเป็นก็ยังไม่ต้องรีบใช้ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีนะครับ และมีโรคระบาดอยู่ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับกระผมก็ขอฝากกับพ่อพี่แม่ป้าไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เช็คด่วนเงินสดเข้าสรุปใครได้บ้างได้เท่าไหร่นะครับ ถ้ามีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติม สามารถคอมเมนต์พูดคุยกับนายเอกไว้ได้นะครับ ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ และถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ออกไป และฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ